วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของการตัดใบข้าว หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าการตัดใบข้าวนี้จะมีประโยชน์อย่างไร วันนี้ช่องของเราได้สรุปคร่าวๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและก็รับฟังกันนะครับ ในประโยชน์ที่จะได้รับจากการตัดใบข้าวนั่นเอง ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงนาที่เราจะทำการตัดคือการทำนาหยอด การทำนาหยอดเป็นที่นิยมครับ ถ้ามาช่วงนี้ครับ มุกดาหารตำบลดงหลวงก็จะได้ยินเสียงเหมือนเสียงอึ่งอ่างในการตัดใบข้าวนั่นเองครับ ประโยชน์ที่ได้รับหลังจากที่ผมปฏิบัติเองและก็สอบถามเพื่อนๆในการตัดใบข้าวก็มีประโยชน์ดังนี้ครับ หนึ่งก็ช่วยกำจัดวัชพืชครับ นี่ครับวิธีการตัดก็ง่ายๆครับ ตัดตรงคอข้าวอย่างนี้ครับ อย่าตัดสูงเกินไปนะครับ คอข้าวก็เป็นระหว่างจุดแบ่งใบกับคอของเขาครับ ตัวนี้ตัดไม่ถึงครับ นี่ครับ ตัวนี้จะตัดไม่ถึง ตัวนี้ตัดได้นาทีเดียวก็จะงอกออกอย่างนี้ครับ ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือสองอย่างนี่ครับ คือการได้กำจัดวัชพืชและเพิ่มผลผลิต ก่อนอื่นเราจะพูดถึงการเพิ่มผลผลิต หลังจากตัดใบข้าวแล้วเราจะได้รับผลผลิตจากการตัดใบข้าวอย่างไรครับ แรกๆเลยครับ คือการได้ปุ๋ยครับ ปุ๋ยจากใบข้าวที่ในระยะต่อไปใบข้าวหรือวัชพืชที่เราตัดมันจะเน่าเปื่อย จะเป็นปุ๋ยให้นั่นเองครับ และจากนั้นครับเรามาดูครับ เวลาเราตัดแล้วจะมีอากาศเข้าไปในบริเวณแปลงนาครับทำให้ใบข้าวงอกขึ้นมาใหม่ ต้นที่แข็งแรงครับ จะตั้งขึ้นมาและต้นที่ไม่แข็งแรงก็จะตายลงไปครับทำให้ผลผลิต หรือว่าต้นข้าวของเรานี้จะได้ปุ๋ยและได้อากาศและต้นสมบูรณ์บวกกับศัตรูพืชคือนกหรือแมลงต่างๆ การเปลี่ยนใบข้าวใหม่ก็ทำให้ได้รับผลผลิตที่ดีนั่นเองครับท่านผู้ชม และข้อใจความสำคัญข้อแรกก็คือวัชพืชหลังจากที่เรากำจัดวัชพืชแล้ว นาข้าวจะไม่มีนะครับ ไม่มีวัชพืชคือสิ่งที่จะมาแย่งอาหารและปุ๋ยของเขาครับ ข้าวก็จะสวยงามครับตามที่เห็นครับผม นี่ก็คือเป็นการสรุปคร่าวๆตามที่สัมผัสมาครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นแบบไหนบ้างครับ มารับชมกันครับ
ข้าวประมาณสี่เดือนตัดได้แล้วเนาะจักเดือนแล้วเฮานี่ฮะเจ๊อันนี้ที่ผมตัดนี่เพราะว่าผมหยอดตั้งแต่หน้าแล้งผมทำตั้งแต่สงกรานต์นะครับ
สองเมษาสิบสอง
เออไล่ไปดูเออ
สอง
ให้สาวพรไล่จักเดือน
สองเดือนกว่า
ห้ากะสองเดือนโอ้ยสองเดือนสี่เดือนก็ตัดตัดได้เนาะตะกี้เขาตัดพุ่นได้เนาะ
เออประมาณนี้แหละ
แต่ว่าถ้ามันแก่เกินไปเราต้องดูอาการข้าวครับท่านผู้ชม
อันนั้น
ถ้ามันท้องแล้วตัดไม่ได้ครับ
มันตัดกะเขาตัดแบบ
อืม
บ่ได้ตัดหอดอันนี้มันมันบ่เป็นหยังมันเป็นปล่องแล้วเขาตัดก็บ่
ถ้าถ้าถ้าอายุมันเยอะ โอ้ โอ้ใช่ใช่ใช่ครับเลย
บ่ได้ตัดปล่องมันเขาตัดไปช่อง
ถ้าอายุมันเยอะนี่ถ้าอายุมันเยอะเราก็ตัดเฉพาะใบมัน เนาะถ้ามันยังไม่เยอะนี่เราสามารถตัดลึกได้ครับ
นี่ เฮา นี่เฮาเฮาตัดแบบนี้มันได้อยู่แล้วนี่
ครับนี่นี่ตัดประมาณนี้ครับ
มันสิแก่ก็เฮาบ่ได้ตัดปล่องมันนี่
นี่นี่นี่ เอาใบมันออกเพื่อให้มันโล่งนะ
เฮาตัดมองใบมันสิขึ้นได้นี่นี่จักเดือนมันก็ตัดได้คือเก่าบ่เป็นหยังนี่แหละ
เออ เอ อ ครับผม ถ้าถ้าถ้าอายุเยอะแล้วเราควรไม่ควรตัดให้มัน
อืม
มันมัน
จะตัดสั้น
อย่าตัดสั้นเกินไปเนาะเออ
ปล่องมันตัดบ่ได้
แต่ถ้าถ้าอายุยังน้อยนี่ แบบช่วงที่เขาดำนาครับเนี่ย ผมทำประมาณนี้ทุกปีครับถ้าเพื่อนๆแบบว่าเขาคนอื่นเขาดำนาเราก็ตัดให้มันขึ้นพอดีกับเขาเนาะเคล็ดลับของผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหญ้า หญ้าในคันนา มันเริ่ม มันเริ่ม มันเริ่มออกดอกกันนะ <laughs> เริ่มออกดอกแล้วบ่าวจิมก็สิเริ่มตัดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ <laughs> เป็นช่วงที่กำลังพอดีเนาะเออ สำหรับเทคนิคของบ่าวจิม แต่ว่าข้อเสียข้อเสีย ถ้าตัด ตัดแก่เกินไปแล้วก็ แบบสั้นเกินไปอาจจะไม่เกิดแล้วน้ำ น้ำท่วม <laughs> ถ้าคุณตัดปุ๊บนี่ตอนเย็นนี่เกิดว่า ฝนตกมานี่เว้ย น้ำท่วมคันนานี่ โอกาสรอดมันก็จะน้อยนะ เหมือนกับนาดำเลยครับทีนี้ เออเปลี่ยนนาหยอดเป็นนาดำนะครับเนี่ย <laughs> เอาวันนี้ จะให้ดูวิธีการตัดเนาะเดี๋ยวจะให้พรีเซนเตอร์ นี่วิธีตัดก็ใช้ใบใบอย่างนี้ครับ ใบยี่สิบสอง เบอร์ยี่สิบสองครับนี่ นี่ เบอร์ยี่สิบสอง จะตัดได้หน้ากว้างขึ้นครับ แล้วก็เสียงมันก็จะไพเราะครับคม คมครับอ่ะพรีเซนเตอร์ถ่ายให้หน่อย เออ เออสาธิตการตัด
ค่อยถ่ายอยู่นี่เด้อ ค่อยถ่ายอยู่นี่เด้อไปลงนะ
เออยืนท่าอยู่นี่แหละ
วันนี้พอแค่นี้ครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการรับชมคลิป วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีสบายดีเตเลลืงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กับบ่าวชิมกับสาวพรนี่ด้วยครับเด้อ